ที่ไหนบอกเลยลูก
ข้างในสุดน่ะ
แม่นึก
พี่เสิร์ชในสุดดิถ่ายหนังให้มันคุ้มกับ
เออใช่เพราะว่าสถานที่มันโอเค
เดี๋ยวใส่พระเอกก่อน
แต่งตัวอย่างนี้ถ่ายหนังได้เหรอ
อ๋อ
เริ่มยัง
เออตรงไปเลย
อ้าว
ไปร้าน
ถ่ายประเภทไหนถ่ายประเภท
ลวดหลานครูยอดในสุดหมื่นวัย
ถ่ายประเภทลายสาวสาว
10 ร้านโปรดของคุณพ่อร้านแรกวันนี้วันที่ 20 ธันวา
อ๋อใช่
เอาไปติดที่ไหน
2564
ไม่ตอบไม่เกี่ยวอะไรจอดไม่ต้องรองานง่ายไกลก็ได้ ฉันตัวงานได้ฉันหรอก
แต่
ไ
ไม่ต้องกินมากกินพอให้รู้รส
ม่ลืมกระเป๋าตังค์มาหรอกของร้านสาวเขาน่ะร้านยอดน่ะ
ร้านสาวครูยอด
เขาใช้ชื่อร้านคุณยอด
แต่
สถาน
ค่ะ
ย้ายไปอยู่นู่นแล้ว
ที่ เขาใช้เพียงแต่คือชื่อครูยอด
เขาปิดหรือเปล่านะทุกท่าน
ไม่ผิด
นี่นี่นี่ยุ้งข้าวพี่เต๋ายุ้ง
เปิดค่ะเปิด 9 โมงถึง 5
อีโต้
ข้าว
โมง
เขียน
อย่าขัดใจท่านอย่าขัดใจท่าน
ลงก่อนคนเดียว แล้วก็อุ้มขึ้นไปทำไง
เออ
ยาอะไร
ลุงคะทำไมเป็นแมงมุม
ตรงนั้นมันยังไม่นั่ง
โทรมาเลยโทรมาเลยบอกก่อนจะรีบบอกเขาเลย ไม่ต้องแบตเตอรี่ไม่ต้องแบตเตอรี่เท่าไหร่ว่าแบตเตอรี่1,900เลย แลกเปลี่ยน1,900เดี๋ยวเอาเงินก่อนเอาของเราก่อน
เกี่ยวกับรถ
ค่าซ่อมเท่าไหร่ 3,900 เลย
นี่น้ำยาปลากะทินะคะและอันนี้น้ำยาหวานค่ะ
ได้จะเต๋าว่าไงเต๋า
เอา
น้ำยาถั่ว
เริ่ม ว่าไงของเจียว
ค่าซ่อมเท่าไหร่
อันนี้แกงไก่ค่ะ
เดี๋ยว
ไม่จบอะไรกินง่ายดี
อ่ะปลาจอดไม่ได้อะไรมา เริ่มรับประทานนะคะ ส้มตำตำไทยนะคะจานนี้
ไหนอันนี้ตำไทย
มีตำไทยค่ะ
อันนั้นตำสวีเดนเหรอ
ค่ะอันนี้ตำลาวาค่ะ
ตำลาว <laughs> เฮ้ยอันนี้ก็น่ากินทอดมัน
ทอด
ปลา
ปลา
มันปลา
ปลากราย
ไก่
ค่ะทอดมันปลากาย พ่อไม่เผ็ด
ไม่ใช่ญาติเรายังไม่ได้เลย
อ๋อ เอาเล่นโทรศัพท์กันหมดเลยเว้ยเอาตาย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  <laughs> ไม่มีใครสนใจ
ก็พอมือลูกได้
รูดได้
อ๋อรูดได้อ๋อ
<laughs>
<laughs> อะไรอร่อยสุดพ่อ
ฮะนี่ไง
พ่อชอบไก่นี่
นี่พอแต่พอนี้พอกินไม่เป็นแต่นี่ก็อร่อย
อ๋อ ไก่ทอด
อันนี้ป่าจอชอบสุดนะคะ
พ่อชอบน้ำยาอะไรที่สุด
นี่ก็ชอบ
ปลาร้าป่าจอชอบสุด
ฮะ
ปลาร้าเนี่ย
เหรอหน้าฝรั่งอย่างเงี้ยนะ
ป่าจอ ค่ะชอบปลาร้ามาก
แม่เจ้า
พอเมียพริกหวาน
นี่ก็เนี่ย ที่มือแม่
ฝีมือแม่ล้อม
หมูแม่โอเค
น้ำพริกต้องกินกับนี่เนาะเขาเรียกอะไรนะหัวปลี
หัวเปีย
เอาข้าวไหมล่ะเต๋าเลย
มาก็ต้องเขียวไม่มีให้นี่
เต๋าข้าวไหมคะ
ไม่อ่ะไม่รู้จะกินกับอะไร
เอาจานเดียวก็ได้ถ้าจะเอาทอดมันปลากายไง
อ๋อเอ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 อได้เอาก็ได้
อ๋อก็ต้องถ่ายภาพยนตร์บอก
ทอดมันปลากรายโอเค
นี่ล่ะ
อร่อยไหมคะ
เดี๋ยวนะคะทำหัวใจ
ร้านแรก ร้านแรกนะ
อ๋อร้านที่หนึ่งของคุณปู
ร้านหนึ่ง
หัวใจรัก
ของปู่เสิร์ชนะคะ
ตกใจนึกว่าแกควักเป๋าตังค์แล้วเมื่อกี้นี้
ว่ากู
หัวใจ
ยิ้มไม่ออกเลย
เขาบอกว่าตามชัชชาติอยู่ครึ่งนึงอะ
เดี๋ยวละลายขึ้น น้ำยาไก่
น้ำยาไก่
จะสอนวิธีการกิน ข้าวสวยกับน้ำปลาร้า
ข้าวสวยกับน้ำตำปูปลาร้าข้าวสวยร้อนๆหยอดน้ำปลานิดนึง
ข้าวสวยนั้นร้อนๆนะฮะแล้วก็หยอดน้ำปลาหยอดน้ำปลานิดนึงก่อน ตำปลาร้านะฮะตำลาวตำลาว
แต่ดีเปลี่ยนบรรยากาศ
นะฮะ
นะ ดีนะ เออเดี๋ยวก็ กลัวของหายไม่อวยกระทรวงมากลัวของหาย เดี๋ยวช่วยดูนะ
ไม่ใช่เก่าเปล่ามาด้วย เอาไว้มาครั้งต่อไปจานที่สองไงไม่ใช่มาตลอด
ร้านที่สอง
ร้านที่สองร้านที่สอง
ร้านที่สอง
ไปกินแต่แจ่วเนี่ย
เออ
แพงหน่อยนะถ้าเจ๊เจ๊กินแจ่วอ่ะ
อ๋ออนุญาตนะครับ
แล้วก็ถ่ายก่อน
ใครสั่งน้ำพริกกรอบบ้างรับ
ขออนุญาตนะคะ
เนี่ยสอง
หน่อย
ขอบคุณค่ะ
นี่ นู่น
ขอบคุณค่ะ
แล้วทีมใคร
ไอติมแม่
ติมของอากบค่ะของ
อุ้ยพี่เพิ่มไอติมอีกที่หนึ่ง
เรากินก่อนนี่ไงนี่ไง
ได้ยินว่า
ไอศครีมไอศครีมกะท
เดี๋ยวไอศครีม
Sunday
ไอิศครีมกะทิโบราณ
I like Sunday ไอศ
ทับทิมกรอบขอบใจพี่ชาย
กรอบ
อ๋อ
Coconut Sundae
ทับทิมกรอบขอบใจพี่ชายฮะชื่อเมนู
พี่ชายคงนึกมึงพอยัง
นี่ถ้านาจอนมีพี่ชาย7 คนนาจอนก็กินข้าวฟรีเลยนั่นน่ะ7 วัน
พอได้พึ่งพา
กู้เงินบอก
<laughs> เออ
ทอดดีๆเสียบุคลิกหมดเลย
อ่า
ลูกดูแลดีเนาะ
อร่อยไหมคะ
มาก
แซ่บ
ครับใส่สับปะรดด้วยนะ
ค่ะ
ไป
เขาโชคดี
ตาย
อร่อยค่ะมันมันค่ะ
สาทำไม
ลูกสาวด้อยอ่ะติดโควิด เทอร์เทเบิลด้วย ไอศกรีมกะทิ
เอาท็อปปิ้งไหม
ยวนอ่ะ
ที่ร้านอาหารไอ้
มันมีร้านอาหารเวิร์กหน่อย
ร้านอาหารของไทยอันนี้
มายวนเหรอ มายวน
เราเลยไปนิดนึงว่าทำอะไร
เป็นไรหรอ
นะคะร้านโคปูเสิร์ชค่ะร้านแรก
ต้องหน่อย
เป็นมันเอง
อะไรวะ
เป็นมันเอง
เป็นไปเลย อ๋อ
ทับทิมสามไอศครีมสอง
มะพร้าวสองลูก
จ้ะ
ปีกไก่ทอดชุดใหญ่หนึ่งเนาะส้มตำสองนะคะแม่ ทอดมันสอง ข้าวสวยหนึ่งมะพร้าวสอง
ขอตังค์พ่อ
ทับทิมสามไอศครีมหนึ่งน้ำเปล่าขวดใหญ่ ลองดูนะ แม่ไป
บอกกอบแก๊บลูกก็ยากันเส้นเด้อ
กดรหัสยัง จ้า
นั่นเด้อ
กินค่ะ
เออ
ให้ทายซิเท่าไหร่ ขนมจีนครูยอด ประโดกโคราช ยอดทั้งหมด คือ
630โคตร
ทั้งหมดคือ 930 แต่ว่าใช้คนละครึ่งไป 300
อ๋อ
เป็น
เนี่ย
เหล็กอ่ะ
อยู่เขาทำซื้อสีทองมาแล้วกันมาเขียน
เออ
เขาทำเป็นสีเทาแล้ว
อืม
ของแท้เนี่ยมันต้องเป็นสีเทา
อันของพ่อว่า
นั่นแหละฮะ
อันตันทานรายได้นะโอ้โหสวนสนามมีในร้อย
นั่นสง
โอ้โห
อันนั้นคือใส่สงครามโลกครั้งที่สองเลยเนาะ
อืม อ๋ออันนี้เก่าสุดนะเนี่ยนี่เก่าสุดเลย
อ๋อ
เก่ากว่าพวกนี้อีก
ยกทาบใช่ไหม
ที่เขารับจ้างรีดผ้านาบานที่เจียน ไอ้อ้วนพุงโลเนี่ย
ไป
อืมตายไปแล้ว
นี่กระต่ายขูดมะพร้าวบ้าน พ่ออานะลูก เป็นตัวกระต่าย
ไม่มีไม้ขีดเลย
นี่
ไม้มัน
เอาตาม
น่าจะเป็นหีบอะไรวะ
ที่เกิดไม่มีไม้ขีดเลย
ไม่มีนี่นะ อันนี้หนีบอ้อยเปล่า
กระต่ายเลย
ไปหนีบอ้อยจอด
ไม่ใช่ ตัวเตาอบก็ไม่ใช่
ไม่ได้ออกเลย น้ำออกเลย
อ๋อที่ใส่กับน้ำแข็ง
เออเฮ้ยเตา ที่ใส่น้ำแข็งเตาทำอะไร ไอ้ที่เตา
อันไหน
ลงลานในลายอ่ะ
หลังไม่ได้เนาะ
ไม่ได้หรอก
โอ้ไม่ได้ละ
ไม้อยู่ในเขื่อน
ไม้เกลือนเลยนะ
เตานี่ทางนี้
ที่พิทให้นะก็ซิงเกอร์เหมือนกัน
กระต่าย
เออเออ
แต่มันผูแล้วเราทำนี้ก็ได้
ไม่น่าขายไม่น่าขายให้
แล้วเต่าเนาะ
อ่า
ไม่น่าขายให้
อันของเรามันไม่ซิงเกอร์ เนี่ยซิงเกอร์เห็นไหมดูป้ายข้างล่างเหล็ก
ไปเดี๋ยวเข้ามาเอารถไป